สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กันต่อนะฮะ โอเค เราอยู่กันใน Ragnarok Gravity นะครับ เซิร์ฟเวอร์ Odin ตอนนี้เลเวล เก้าสิบเก้า แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน Sura กันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ การจะไปเปลี่ยน Sura เนาะ เราจะต้องไปที่เมืองเวนครับ เออ อันดับแรกนะครับ อันนี้เราไปเปลี่ยน Sura ก่อนนะ นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เรา stream ไปด้วย แล้วก็ record ไปด้วยครับ ก็เลยต้องพูดอีกรอบนึง ดีจ้า ดีจ้า คุณฟรอก แล้วเอ่อลิงไฟมันอยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปลิงไฟกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางไปเมืองเวน วิธีการเปลี่ยน Sura นะครับ โอเค นะ buff ให้เรียบร้อย อันดับแรก เดี๋ยวก่อน ผมเอา skill อะไรผิดขึ้นมาไหมเนี่ย เบสซิ่ง เออ อ่ะ วิธีการไปเมืองเวนที่ง่ายที่สุดเลยก็คือกดที่แผนที่นะครับ เพื่อนๆ นะ แล้วก็จิ้มนะครับ มันอาจจะ lag หน่อยนะ ผมขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาต เช็คก่อน โอเค ซี พี ยู run ไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไป เดินตามลูกศร นะฮะ มา โชะตอนนี้ถึงถึงเมืองเวนแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ snap แล้ว เตรียมยาให้พร้อมนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยที่ร้านอาหารกันนะครับ วิธีการจะไปร้านอาหารนะครับ ก็คือเดินลงมาหน่อย เดินลงมา เออ ผมเดินผิดทาง ต้องเดินทางนู้น <laughs> มา ชาแนบชาแนบ เดี๋ยวมันจะเจอ เอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ โอ้โห เพิ่งเปลี่ยนไปครั้งเดียวเองนี่นี่นี่เดินนี่เดินนี่อ่านี่ไงเห็นตึกนี้แล้วนะครับ เราจะต้องขึ้นไปบนสะพานสะพานสะพานนะครับ นี่เลี้ยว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 มานะฮะ ขอจะชัดระดับ สี่เค นะครับ โอ้โหแป๊บนึงนะ <laughs> สี่เค ไม่ได้ ผมได้แค่ Full เอช ดี นี่โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจำทางนี้ไว้นะวาร์ปนี้ห้องนี้เราต้องมาอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเราต้องเดินไปอีกที่นึงก่อน ใกล้ๆกัน เออ ใช้คำว่านี่ เจอแล้วร้านอาหาร เข้าไปคุยนะครับ เออ แล้วเดี๋ยว คนที่เราจะต้องไปคุยก็คือ เอ่อ คุณลุงคนนี้นะครับ King Crab <laughs> ราชาปู คุยไปครับ จนกว่าเขาจะให้ ให้เราไปหา master นะครับ เพื่อที่ไปรับภารกิจเนาะ มา เพื่อนๆใน stream แป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอเค เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ทีนี้เราไปหา master ได้ครับ เออ master นะ แล้วคลิปนี้น่าจะลงประมาณวันพรุ่งนี้มั้ง ไอไอคลิปที่เปลี่ยนชูล่าเนี่ยครับ เออ ไปหา master ก่อนนะครับ master อยู่ห้องนี้ เออ ห้องนี้นะ เข้ามา พอเข้ามาแล้วนะครับ ลงไปในชั้นล่าง เออ ชูล่าเปลี่ยนง่ายนะ มาที่เดียวกับกิโยเลย แต่กิโยเปลี่ยนสี่ชั่วโมงครับ <laughs> สุดจริง สุดจริง ใช่ กิโยเขา fix เวลาไว้ อ้าว ใครอะ เออ ข้าคือคนที่อยู่ในผับเมื่อสักครู่ มีเรื่องอยากจะถามหน่อยนะฮะ เขาไม่ยอมคุยกับเราอะเออ เราต้องเข้าไปคุยกับเขาใกล้ๆนะครับ และเขาจะมอบภารกิจให้นะ เป็นภารกิจที่สุดจริง คุยไปเรื่อยๆ ภารกิจที่ที่ได้รับก็คือเราต้องไปจัดการเจ้า Desert Wolf นะครับ เออ ก็ร้อยตัว อืม เห็นไหม ได้ภารกิจแล้วนะครับ ก็ไปจัดการ Desert Wolf แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับมาคุยกับเขาอีกทีหนึ่งเนาะ อ่า จะไม่มีการตัดคลิปนะครับ เพราะว่า <laughs> ผม stream ไปด้วย แล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะ เออ พูดง่ายคือเป็นคนโลภมาก ไม่อยากทำหลายรอบ <laughs> ก็ประมาณสักสิบกว่านาทีอ่ะ เออ นะครับ อ่ะ ทีนี้ เอ่อ เราก็ไปตี Desert Wolf นะครับ ชูล่าสาย ชูล่าชายจะเล่นตอนไหนพี่ เล่น ไม่เล่นแล้วครับ ชูล่าชาย ผมเล่นชูล่าตัวผู้หญิงแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน อันดับแรก เดี๋ยวเราจะ save ไว้ที่เมืองเวนนะครับ เพราะว่าต้องกลับมาคุยกับ master นะครับ อืม A B มาอีโนเอ้า ทำไมผมมาอยู่ข้างบนอีก <laughs> นี่มันวิงเซินเจิ้นชัดเลยนะครับ ผมไม่ชอบเมืองนี้ก็อย่างนี้แหละ เออ โอ้ย สุดท้ายก็ อ่า โอเค ลงมาได้ไหม เฮ้ย ได้อยู่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกาฟ้าเดินทางไปลาเชลนะครับ เออ เพื่อที่ เพื่อที่จะไปหา Desert Wolf นะครับ Desert Wolf จะอยู่ที่หน้าไอ้ dungeon save ก่อน โอเค save เสร็จ อ่า warp ไป ลาเชล นะ ปัญหามันอยู่ตอนตีไอ Desert Wolf ร้อยตัวนี่แหละที่อาจจะช้าหน่อยนะครับ มาช่วยครับโอ้ขอบคุณมาก เฮ้ยดีใจ ถ้ามีคนช่วยเราก็แป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราสร้างปาร์ตี้กันนะครับ <laughs> เออ พี่เขา overban แป๊บเดียว อืม มา ไปขึ้นบนครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเราจะสร้างปาร์ตี้กับพี่เขาเนาะ ตี Desert Wolf ให้ได้ ร้อยตัวครับ นะ เดี๋ยวขออนุญาตงดตอบคอมเมนต์งดงดตอบ Discord ไปก่อนนะ เพราะอัดคลิปนะฮะ
ถอน
เอออ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน Desert Wolf มันธาตุอะไร จะได้ใส่เสื้อให้มันถูกธาตุนะครับ
หนึ่งสอง
Desert Wolf ธาตุไฟนะครับ เออผมใส่ธาตุไฟ บอกแล้วเราพกมาเยอะ ไฟก็แดงๆหน่อย ลม ดิน ไฟ property โอเค ใส่ไฟไป ไฟแล้วนะครับ เก้าเก้าไม่มี skill หมู่นั้นเราช่วยกันตีแล้วกัน เออ เราช่วยกันตี ไม่มีปัญหา ผมว่าเก้าเก้าเหมือนกัน มา เย้ Desert Wolf ครบแล้วนะ อ่ะ เพื่อนๆ ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ กลับ กลับไปที่เมืองเวนนะครับ เออ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มาช่วยผมตีนะ เออ เอาล่ะ กลับไปที่เมืองเวน โชะ ช่วงที่ไล่ตีมอนเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะเร่ง เร่งเวลาคลิปให้เนาะ เออ อ่ะ มาถึงแล้วนะครับ ฮิวให้เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนไปใส่เสื้อ Undead ครับ เออ จริงๆต้อง ต้องใส่ Shadow นะ เออ ผมรู้สึกว่ามันต้องใส่ Shadow เพราะว่ามอน มอนเป็น demon เนี่ย อืม แล้วเดี๋ยวใส่โล่ โล่ เอ่อ โล่คาเลสเบิร์ก โอเค อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนหมวก อืม ทีนี้เราก็จะทำการไปหา master นะครับ เพื่อเข้าสู่บททดสอบต่อไป เนาะ ไล่อะไรให้เรียบร้อยนะ เออ เพราะว่าบททดสอบต่อไปนี่ค่อนข้าง เอ่อ หินพอสมควรครับ อ่ะ นี่ เดิน ตะลอตอแตก บันไดล่าง <laughs> เดินไม่เคยจะชินสักที นี่นี่ห้องนี้ อ่ะ ถึงแล้วนะครับ หลังจากที่ตีมอนเสร็จ กลับมาที่เดิม กลับมาคุยกับ master นะ เดินลงชั้นล่าง แล้วบททดสอบ Sura ที่แท้จริงก็จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ คุย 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 ยังไม่จบ <laughs> คุยเสร็จแล้วนะครับ บททดสอบที่แท้จริงคือเราต้องไป map ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมออกจากนี่ก่อน ไปเมืองจูโน่ เออ ต้องไปเมืองจูโน่ พระเจ้าช่วยกูด้วยทอด ไปตรงนี้ครับ ไปตรงที่เราจะไปหุ่นอะ ใครมีจูบิลอสไหม <laughs> please บททดสอบที่แท้จริงนะครับ โอ้โห เรา save ตรงนี้ไว้แล้วด้วยเนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวคงสงสัย สงสัยคงต้องเร่งเวลาคลิปอีกรอบนึง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลย ที่ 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 ที่เมือง เอ่อ ที่หน้าเมืองจูบิลอสแล้วกันนะครับ มาข้ามสะพานครับ โอเค มาถึงแล้วนี่ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ ชะแนบ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะร่น ร่นคลิปลงมาให้เร็วขึ้น <laughs> นะ คุย ท่านบรูโน่ส่งมาที่นี่ master เราชื่อบรูโน่นะครับ เออ โอเค เข้าไปทำภารกิจได้แล้วนะ เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยวขอเช็คของก่อน ผมใส่เสื้อชาโดว์โอเค โล่กัน demon โอเค หมวกไฟ หมวกไฟ ตี body ลูกแก้ว นะครับ เข้าไปเลยนะ ไม่น่าใช่บรูโน่มา <laughs> มาถึงแล้วครับ เดินมาตรงนี้ เออ นะ แล้วก็ เอ่อ กด steel body ครับ จบแล้วครับ แค่นี้แหละ เดี๋ยวรอมันเกิด เออ รอมันเกิด เกิดยัง อีหนูลูก เกิดมันนาที เร็ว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  เดินมาทางกลางหน่อย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว อืม อืม มาสิเออมา มาดิครับ อืมตัน ไม้ใต้ของเราคือเมเทโอที่ออกมาจากหมวกบอสไฟนะครับเออ มาดิครับมา อือหือโดนโซนดิบอือหือ ออกมาเยอะๆ เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวผมมาอ่านให้นะตอนนี้อัดคลิปไปด้วยนะครับแล้วก็ stream ไปด้วย เผื่อเพื่อนๆจะได้ใครที่เปลี่ยน Sura ก็จะแบบ จะได้ ก็จะได้ดูคลิปไปด้วยนะ อืม Steel Body เหลือประมาณนาทีครึ่งนะครับ ต้องไล่อีกรอบอะ แต่ผมว่านะต่อให้ไม่ไม่มี Steel Body ใช่ป่ะเราแล้วก็โดนเบาอยู่ดีอะเออเราใส่กันพวกนี้เต็มที่ อือหือ ส่วนใหญ่ศัตรูเราก็ประมาณนี้แหละ ดีไว้ Protect Protection นะครับก็กันพวกนี้ผีดิบ Undead ได้ อืมปั๊มปั๊มปั๊มเออ โอ้ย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 เออมาอืม ลงมาลูกมาเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนี่เองอะ Mask of Ifrit อะ โอเค เดี๋ยวประมาณอีก สามสิบวินาที Steel Body จะหมดนะครับหมดแล้วเดินเข้ามุมไล่ลูกแก้ว กดต่อ เพราะว่ามอนมันจะมาเรื่อยๆแบบเนี้ย เออถอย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  เออ หมวกออก สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะหมวกไทยนี่แหละไม่จีน ไรเวิร์ดมาแล้วไรเวิร์ดนี่มันชอบ ทำให้เราตาบอด Steel Body จะหมดใน ห้า สี่ สามโอ้โหหมดแล้ว ไล่เซน ไม่ได้ เออ เฮ้ยโดนทีละร้อยมาดิครับมาดิ พวกนี้เป็น demon เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ มาไล่ไล่ไล่ เออ หมดยังหมดยังนี่ เนี่ยครับแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า เอ่อจนกว่าจะจะหมดเวลานะครับ แหวนดูลาฮาน หายากจังอะ Eye of Dullahan เซิร์ฟเวอร์ Odin ของหายากมากถ้ามี Eye of Dullahan ก็ดีครับ กันเยอะเลย มาดิมาดิ เนี่ย quest เปลี่ยนชูล่าจบแล้วครับ ตี Desert Wolf ร้อยตัว แล้วก็มาตีกับพวกนี้ครับในห้อง รู้สึกว่าเราจะอยู่ห้องนี้ประมาณห้านาทีนะ เออ แล้วก็นั่นแหละ ก็หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ง่ายนะครับ หมดหรือยัง อือหือ ฟาด ฟาด ฟาดต่อ นะฮะ มา สักครู่นะ คอมเมนต์ คอมเมนต์ใน stream เด้งขึ้นมาเต็มเลย แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ พอดีอัดคลิปเปลี่ยนอาชีพชูล่าอยู่เนาะ <laughs> จริงๆมันไม่ควรมาอัดตอน stream ไง แต่ว่าการเปลี่ยนชูล่าเราเปลี่ยนครั้งเดียวไง ผม ผมเลยต้อง ต้อง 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 ต้องอัดไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีครับ ที่ Steel Body จะหมด หมวกบอสไฟออกมาเยอะๆ เออ ออกมา ออกมา เออ สามเปอร์เซ็นต์ อะ ออกมา <laughs> ช่วย ช่วยเคลียร์มอนให้ เอ้ย มา ถ้า ถ้ามีซาลาเมนเดอร์นี่ผมจะลงได้ลูกละพันป่ะ <laughs> เออ นี่มันลูกละสี่ห้าร้อย เรารอ นี่ไง master มาแล้ว จบแล้ว ได้เลยครับ เย้ เสร็จแล้วนะฮะ โอ้โห ห้านาทีไวเหมือนโกหก คุยกับเขาครับ เพื่อเปลี่ยนอาชีพ นะ โอ้โห กว่าจะมาถึง อ่ะ มี master เรามาแล้วนะครับ master ท่านบรูโน่ เย้ เปลี่ยนเป็นชูล่าแล้ว เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ การเปลี่ยนเป็นชูล่าก็เสร็จสิ้นนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวคลิปที่เปลี่ยนชูล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ตัดลง ลง ลงในช่อง YouTube ผมให้เนาะ เผื่อมีคนจะเข้ามาดูกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ